จากกรณีพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์ค่ะเกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่องนะคะโดยแพทย์เผยว่ายังระบุสาเหตุไม่ได้อาการตอนนี้น่าเป็นห่วงค่ะโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างการดีเบตจู่ๆเอสกันตพงศ์เนี่ยเกิดอาการช็อกค่ะหมดสติล้มลงที่พื้นโชคดีที่คนข้างๆเนี่ยสามารถคว้าศีรษะไม่ให้กระแทกพื้นได้ทันสร้างความตกใจให้ทุกคนภายในงานนะคะจังหวะนั้นเองค่ะบนเวทีก็มีนักการเมืองที่เป็นคุณหมอที่มาร่วมเวทีดีเบตตัดสินใจ ลุกขึ้นนะคะจากเวทีเพื่อลงมาดูอาการแต่ว่าก็มีผู้ชมด้านล่างค่ะเป็นแพทย์ก็ได้เข้าชาร์จเพื่อปั๊มหัวใจก่อนแล้วนะคะหลังจากนั้นก็มีการนำเอสกันตพงศ์นำส่งโรงพยาบาลโดยมีการปั๊มหัวใจบนรถตลอดทางนะคะซึ่งการปั๊มหัวใจก็สำเร็จผลแต่ตอนนี้อาการของเอสกันตพงศ์ยังน่าเป็นห่วงล่าสุดคนเบื้องหลังในวงการบันเทิงหลายคนเนี่ยก็ได้ขึ้นข้อความส่งกำลังใจแล้วก็ต่างเฝ้ารอปาฏิหาริย์นะคะให้เอสกันตพงศ์ปลอดภัยแล้วก็ถ้ามีข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการของพระเอกหนุ่มทางทีมข่าวจะมารายงานให้คุณผู้ชมได้ฟังอย่างต่อเนื่องค่ะ